สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นอีกสองเหรียญนะคะ ตัวนี้พี่ว่าจะมีแค่สองเหรียญเนาะ เป็นเหรียญตาแผ่นดินเหมือนกันนะคะ แต่ด้านหลังนะคะจะเป็น อ่า ต่อค่ะ เมื่อกี้พอดีมีรถมาส่งของเนาะ นี่นะคะจะเป็นเหรียญคู่ เป็นรูปคู่นะคะ เสด็จนิวัฒน์นะคะ เป็นเหรียญเสด็จนิวัฒน์ สองพระองค์นะคะ เดี๋ยวพี่ว่าดูที เสด็จนิวัฒน์พระนครนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ กับพระบรมราชินีนาถ สิริกิติ์นะคะ ก็เป็นเหรียญเสด็จนิวัฒน์ จะเห็นต่ำลงไหม เพราะว่าเมื่อกี้พอดีพี่อ้อย อ๋อ ออกไปข้างนอกเลย นะคะ พศสองพันห้าร้อยสี่นะคะ เหรียญนี้ตอนพี่อ้อยสี่ขวบ <laughs> ตอนนี้พี่อ้อยสี่ขวบ นะคะ เสด็จนิวัฒน์ พระนคร ตัวนี้มีแค่สองเหรียญนะคะ มีแค่สองเหรียญ พี่อ้อยไม่แน่ใจอันนี้ อันนี้เสด็จนิวัฒน์นะคะ เสด็จนิวัฒน์พระนคร สองเหรียญนะคะ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะคะ เพราะว่าหาไม่ได้จริงๆนะคะ จะบอกว่า เหรียญที่พี่อ้อยเก็บนะคะ พี่อ้อยเก็บตามสภาพนะคะ คือพี่อ้อยจะไม่ล้างนะคะ ไม่ล้างไม่ทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเหรียญบางทีเหรียญเขาผลิตออกมานะคะ เขาจะมีเคลือบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้า จะมีสมมุติว่าถ้าจะเป็น อ่า สีหรือจะเป็น ริ้วเป็นด่างเป็นดวงอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็ ก็จะเรียกว่าเป็นลายน้ำของเขานะคะ ที่ ที่เกิดโดย โดยธรรมชาติของเหรียญที่สะสมนะคะ ถ้าเราล้างปุ๊บนะคะ เหรียญ เหมือนสมมุตินะคะ หลายๆคนถ้าเคยไป อ่า ดูใน เพจของ ร้านปาหนันนะคะร้านปาหนันก็จะรู้เลยนะคะว่าถ้าเป็นร้านปาหนันเนี่ยเหรียญเขารับซื้อเขาจะไม่ซื้อเหรียญที่ล้างนะคะเหรียญเขาจะซื้อแบบเดิมเลยนะคะเพราะว่ายิ่งเก่ายิ่งเดิมนะคะยิ่งมีคุณค่าเนาะพอเราล้างปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยนะคะคือคุณค่าของเขาก็จะหายไปนะคะ เขาก็จะไม่รับเนาะพี่อ้อยก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ล้างนะคะเหรียญก็จะเห็นว่าจะมีรอยเปื้อนมั่งอะไรบ้างนะคะ แต่เป็นเหรียญที่ อ่า น่าจะใช้ในสมัยก่อนนี้นะคะตอนพี่อ้อยเด็กๆเนาะแต่ว่าเตี่ยจะเก็บไว้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะเหรียญศตวรรษนะคะเสด็จ กลับพระนครนะคะ เสด็จนิวัฒน์นะคะหรือเสด็จกลับ มายังประเทศไทยในสมัยก่อนนู้นนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ